กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปหาน้องธงอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิเอาเงินไปมอบให้เลาพร้อมมีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็อ่าสิเอาเครื่องอุปกรณ์อ่าที่ตัดหญ้าแหละเข้าไปมอบให้เลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิเข้าไปเบิ่งไม้ ว่าอ่าไม้งามไม้ขี้ร้ายส่วนไหนบ่เตียงก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วยังทันได้เห็นไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสองมื้อแล้วบ่ได้เข้าไปหาเราเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เว้าหลายใจกันห่างไปเจอกันอยู่บ้านน้องธงเนาะอ่าบ้านดงนาคำพี่น้องเอ้ยนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดทางแวะเฮือนน้องธงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะป้าก็จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย เพื่อสิมาฮอดก็บ่แม่นง่ายๆนะพี่น้องเนาะอาติโตโอ้อ๋อหัวกับไผมาหลายแท้พี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่บ่ฮู้ว่าเราสิอยู่นี่หรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปลงไปเบิ่งก่อน โอ้สงสัยเราบ่อยู่นี่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละไม้เพิ่นสั่งมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเออเราก็ไว้เก็บเมียนเป็นที่เรียบร้อยก็งามพี่น้องเอ้ยไม้นี่ถือว่าใช้ได้นะถือว่างามเลยแหละโอเคเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> นี่กกไม้กกโต๊ะแล้วก็ไว้อยู่น้องธงไปใส่ก็น้องน้องอยู่นี่บ่อ๋อโอเคโอเคโอ้หัวก็หลายแท้นี่เนาะอ้าวโตพี่น้องเลยโอ้อึกทึกดึกน้องอยู่เอ้าสบายดี <laughs> เลยขึ้นมาจะใช้เกาะคิดว่าอ้ายคิดว่าอยู่พุ่น
อยู่นอก
อยู่น้อง
โดย
<laughs> คือเสียงได้ลอยใช่ไหมนี่ <laughs> เมื่อยบ่
โดยเมื่อยอยู่
อ่ะอ่ะหนีบไม้แน่พักในแล้วน้องเอ้ยเมื่อยก็ได้โอ
โดย้
ยเนาะบ่ได้ไปพุ่นบ่มื้อนี้บ่ได้ไปเฮือนใหม่บ่
ก็ไป
อื
บาง
ม
ไปบางเช้านี่หาก็
กลับมาแล้ว
โดย
เออพักผ่อนในแล้วเห็นว่ามันโอ้ยเฮ็ดหลายก็ มันบ่ไหวดอกมันหนักหน่วงหักโหมโพด เออ ไปขุดขุมบ่
โดย
แล้วแหล้วเอานั่นลงขุมแล้ว
โดย
อืมท่านได้ตั้งถอกตั้งเสาบ่
ยัง
เออจักว่าสิบ่สบายไปจักเสียง ซื้อยากินแล้วบ่
ยังบ่ได้ซื้อ
<laughs> โดย <laughs> เดี๋ยวก็ไปซื้อยากินนี่แหล้วกินข้าวกินน้ำแล้วน้องมื้อนี้
เออข้าวแลงยังบ่กิน
เออข้าวเที่ยงได้หยังกินมื้อนี้
ข้าวเที่ยงก็บ่าวยาวเอาข้าวปุ้นมา
บ่ยาวคือพูด
โดย
บ่ยาวแวะมาหาบ่มื้อนี้
โดย
อ๋อ
กับแกงหน่อไม้พร้อม
โดยโดยโดย แกงหน่อไม้ก็บ่ยาวมาฝากบ่
บ่แกงหน่อไม้น่ะ <laughs> ป้าอยู่นี่แกงอยู่ในนี้
แกงเอง เออ น้องไปอาบน้ำบ่หรือว่าทันได้อาบบ่
ยังบ่ได้อาบลงไปช่วยน้าอยู่
เอ อ โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ย หยุดพักแน่แหละมัน เมื่อยอยู่ก็ได้เนาะไม้อันนี้เพิ่นเอามามื้อใดน้อง
โดย
กลางคืนมื้อนั้นกลางคืนหรือตอนเช้า
ก็ กลางคืนมื้อนั่นแหละ
กลางคืน อ๋อโดยโดย <coughs> เพิ่นมากันจักคนน่ะนะ
ก็มาอยู่ประมาณ สามสี่ คนนี่แหละรถไถสองคัน
อืม โดยรถไถบ่มาน่ะ
โดย
ป๊าดโธ่ อ้ายก็พอจังว่าดนอ้ายสั่งก็แต่เช้า เพื่อมาฮอดว่าจนค่ำรถไถจังพอเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เออคิดว่าเพิ่นเอารถอันนี้รถกระบะใส่มาบ่แม่นรถไถ เออ <laughs> ตายตายตาย <laughs> น้องก็เผาถ่านแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เออ กะซุมมื้อนี้บ่หรือว่าตั้งแต่มื้อใดน้อง
สุมได้สามมื้อแล้ว
อืม โดย ก็เอาซะพี่น้องเอ้ยพังเบิ่ง <coughs> อันน่ะพังรักได้บ่อันน่ะอยู่พุ่น
ก็ยังบ่พังหลักหาก็ได้พังหลักเดียว
พังรักเดียว
โดย
<laughs> โอ้ยเนาะ มีแนวกินอยู่บ่กินแลงน้องมื้อนี้
มีแต่อันนั้นปลากระป๋องกับมัน มี
อืม โดยโดย มื้ออื่นก็ไปใส่บาตรหยาดน้ำอยู่บ่
ก็ กะว่าสิไปอยู่
เออน้องสิไปวัดใดน่ะ
ก็สิไปบ้านธาตุนี่แหละ
อืมไปวันธาตุนี้ โดยโดยข้าวต้มขนมมีแล้วนมนิ่ม
บ่มีหยังเลย
ทันได้มีบ่
โดย
โอ้ย ก็ ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาพี่มาน้องมามาเอาอันนี้ก่อน เออ ผู้ฝนมาแล้วโอ้ย ไปเฝ้ามาฮีดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ อ่ะอึ๊บดึงเอานมด้วยนะน้องอันน่ะนมจักสองแพ็คแล้วก็น้ำแพ็คหนึ่งเด้อ
นะ
เออเอาไปไว้ใส่บาตร อ้าวฝนมาเดี๋ยวได้พี่น้องไอ้บาตรนี่ เออ อืมอันนี้ก็เครื่องตัดหญ้าเพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นเอามาให้เนาะ เออ เออ ไปไปป้าไปก่อนก็ได้ได้บ่ โอเค โอ้ยฝนก็มา อึ๊บอืม ไปเอาน้ำไปน้องเอาเอานมมาสามแพ็คก็ได้
โดย
ฝนก็มาเลยพี่น้องโอ้ตายตายตาย โทษโทษแล้วนี่ อึ๊บ เออโอเค เออ ไปไปไว้ใส่บาตร เอาอีกแพ็คหนึ่งก็ได้น้ำอึ๊บ ตัว อึ๊บโอเค อ่า อึ๊บ โอ้ นี่ได้สิ้นหมูเด้อ
โดย
ไอ้ชื่อสิ้นหมูมาฝาก อ้าวพี่น้องไอ้คนก็มาอีกเลย เนาะทราบว่าแล้ว อ้าพี่น้องไอ้ฝนตกบักแห้งบาดนี้เนาะ อ่า โทษโทษ โอ้ น้องน้อง เอาไม้มาก่อน
เออรู้แล้ว
ไปใช้น่ะ
เขาผ่านกับมันรู้
เออเอาไปเบิ่งไปเบิ่ง โอ้พี่น้องเอ้ย ป้าโต ทานลุว่าท่าน อืม โอ้ฝนตกก็ใส่เลย <laughs> โคตรโพน้องทง เออมันลุบ่น้อง ฝนตกที่เฮาก็ต้องจอบบ่นี่ฮะ
ก็จอบเบิดทุกยาม
บ่ จอบเบิดทุกยามเลย โดยพี่น้องเอ้ย เอาสั่นอึกกระทึกดึกน้องบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาน้องอ่ะหนีบไม้แน่ อ้ายก็สิไปเฝ้ามาเฝ้าคือกันแล้วผลก็มาพี่น้องเอ้ย น้องสิไปตลาดได้อยู่บ่ยังสิไปตลาดอยู่บ่
ก็สิไปหาเอาน้องก็พาไป
ไปหาเอาน้องอีกโอ
โดย้
ยโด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 ย พี่น้องเอ้ยอ่ะพักก่อนบืนกับคำว่านั่นกับพักก่อนเด้อบืนก็เด้อ
โดยโดย
เบิ่งอ้ายเบิ่งนี่เจ้าคือสิบ่ชงสบายนี่ เอ้ามีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้น่ะพันหนึ่งพันบาทก็ประมาณสี่แสนปลาย
โดย
อ้ายสิให้เจ้าห้าแสน
โดย
เลยเนาะเอาไว้ซื้อกินเด้อ
โดย
อันนี้บ่ต้องเฮ็ดหยังซื้อกินใส่ปากน้องหั่น
โดยขอบใจ
ซื้อเครื่องทำบอกทำบุญบืนให้ต้มขนมแล้วก็ซื้อให้อันน่ะน้องให้นุ่งน้ำแน่เด้อ
โดย
ข้าวต้มขนมนี่ก็แบ่งกันหั่นแหละเนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย ซื้อยากินน้ำแล้วก็พักผ่อนสำคัญอ้ายเบิ่ง จากปากเจ้านี่อ้ายอ้ายเคยพะเป็นแล้วแรกๆอ้ายก็เสียงแคบๆแคบๆแบบนี้แหละ
โดย
ต่อไปก็หนักขึ้นหนักขึ้นปวดหัวมาก็เรียบร้อย เออต้องพักผ่อนแล้วก็ห้ามตากฝนอีกแต่เอาคันจ้องกั้งในมีบ่คันจ้อง
โดย โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอากรุ๊บมันเด้อใส่เด้อ
บ่มี โดย
โดยตากฝนไรบุรีได้ พี่น้องเอ้ย เอาก็มีอันนี้ก็เครื่องอันน่ะตัดตัดเข่า อันอันน่ะอันใส่ตัดเข่าหั่นนะแต่ว่าน้องก็บ่ได้นั่นหรอกผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้
โดยโดย
เออน้องอาจจะบ่ได้ใช้ดอกเพราะบ่ได้เกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ย มีแต่นมแล้วก็ขนมแล้วก็ชิ้นหมูที่อันเราซื้อมาฝากมื้อนี้ นะพี่น้องเนาะ เอาก็มีแต่ประมาณนั้นแหละชาอ้ายก็สิไปเผามาเผามื้อนี้ก็ อ้ายแวะเอาเงินมาให้กับเอาเครื่องเอาของมาให้แล้วก็อ้ายก็สิไปซื้อน้ำครบน้ำกินมื้อไว้ให้เพิ่นใส่บาตรหยาดน้ำคือกันอ้ายก็ได้
โดย โดย
<laughs> เออเอาจังไดก็อ้ายกลับป้าเด้อน้องเด้อไปไวมาไวมื้อนี้เนาะ
โดย โดย
อ่ายังบ่ได้ถามไทยหยังมากมายก็เบิ่งน้องเพิ่นก็ ชื่อสิอาการเริ่มจากแปลกๆแล้วมีแต่ไปพักผ่อนแน่เด้อน้องเด้อ
โดย
โดยโดยมาเอาไม้ให้อ้ายในบัดนี้ เออเอาอันลืมอันลืมแล้วฮะ ให้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเงิน หนึ่งพัน บาทนี่อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ออกชื่อน้องเอ้ย
โดย
อ่าขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เด้อ
โดยขอบใจเด้อที่ฝากเงินมาให้ก็ขออยู่ดีมีแรงขอให้อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อ
โดย โดยสา
นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน
โดย สาธุโดยน้องกันเนาะเอา
สาธุ โดย
ไปหาซื้อยามากินเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยบ่ไหวแล้วอ้ายอ้ายเบิ่งจากจากน้องนี่ก็ อาการเริ่มมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ยังสิไปรับน้องอยู่
โดย
ไปซะน้องอันผมผลท่านได้มาให้เบิ่งนี่ตอนค่ำนี่มันสิมาอีกได้อฝนนี่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงกะสิพาวันนี้ไปไวมาไวพี่น้องเอ้ย อ่าผลก็มาแล้วพุ่นเนาะพี่น้องเนาะพาไปซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เพิ่นใส่บาตรหยาดน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้น้องธงเพิ่นก็ยังอึกกระทึกดึกนองอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโพดโพ โอ้ พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิไปไวมาไวมันค่ำแล้วมื้อนี้เนาะ มื้ออื่นก็เป็นวันศีลใหญ่หรือว่าวันพระใหญ่พี่น้องเอ้ยใส่บาตรหยาดน้ำเนาะ อ่า <coughs> เป็นมื้อวันศีลเพ็งพี่น้องเอ้ย ห่อข้าวสากเนาะ เป็นมื้อ เดือนสิบเพ็งอยู่บ้านเฮาก็เพิ่นเอิ้นกันพี่น้องเอ้ย อ่าฝนก็สิมักตกโปรยปลายแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องทำใจกันแหน่สักหน่อยพี่น้องเอ้ยช่วงยามนี้ก็ยามฝน เอ่อบ่เตียงก็สิขอเดินทางกลับบัดนี้ ก็ได้มามอบอันน่ะเงินให้เราห้าแสนกีบกับเรายันเราอยากซื้อเครื่องใส่บาตรหยาดน้ำ อ่ามื้ออื่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า แล้วก็ให้เราซื้อหืดซื้อยาแล้วเบิ่งอาการเราก็บ่อยากค่อยดีปานใด เพราะว่าน้องเพิ่นก็โอ้ยตากฝนหลายแล้วก็เฮ็ดเวียกหนักพร้อมพี่น้องเอ้ย ก็เข้าใจอยู่เนาะ อ่า แล้วก็ <coughs> พักผ่อนน้อยพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็เป็นเนาะ เป็นกันเบิดพี่น้องเอ้ยทั้งทีมงาน จักสิว่าจั่งใด โอ้โธ่ ก็มีแต่ว่าหาหืดหายากินให้มันท่วงมันทัน พี่น้องเอ้ยซั้นก็แม่นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาลงก่อนพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย อ่าขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะมื้อนี้ก็บ่เตียงได้ อาจสิถ่ายออกมานอกทางให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าหั้นแหละเนาะหลังจากที่ออกมาจากบ้านน้องธง พี่น้องอันนี้ก็เป็นโรงเรียนเนาะออกมาทางใหญ่หรือว่าถนนใหญ่อยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โรงเรียนก็ ใหญ่อยู่พอสมควรเนาะเป็นถนนเป็นทาง อ่าหกเลนพี่น้องเอ้ย อ๋อก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสำพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ฝนก็โปรยปรายลงมาแล้วบ่เตียงก็ สิพาไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินหมากไม้หมากตอกมื้อฝาก ฝากพ่อฝากแม่เนาะฝากพี่น้องลงไปใส่บาตรหยาดน้ำมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มื้องามยามดีมื้ออื่นนี่ก็ลงไปใส่บาตรก็บ่เตียงสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะอยู่ใน วัดบ้านบ่เตียงแหละว่าผู้คนสิลงใส่บาตรหยาดน้ำหลายบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าจั่งใดก็ไปติดตามเบิ่งติดตามชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็บ่มีหยังหลายมีแต่ คำอวยชัยให้พรพี่น้องเอ้ยขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องที่ให้การติดตามรับชมแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณา ของบ่าวเตียงโดยตลอดมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขุสู่คนตลอดปีและตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่าวเตียงได้แวะมาหาน้องธง เพิ่นก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า จากที่ว่าคนบ่มีหยังก็ตอนนี้ได้ที่ได้ทางก็กำลังสิได้เรือนพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะก็ติดตามรับชมต่อไปว่าทางน้องเพิ่นนี่สิมีความเคลื่อนไหวแนวใดแล้วก็มีหยังเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยฝนก็มาแล้วพู้นเนาะอ้าโธ่พี่น้องเอ้ย